สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ส้มแบ้มีรถคอกนะครับ จะมานำเสนอให้กับ เอฟ ซี นะครับ ด้านหลังครับผมมีรถคอกอยู่ ห้าหก คันนะครับ ห้าหก คัน มีรถคอกมากมายหลายยี่ห้อหลายรุ่น หลายราคานะครับ งวดก็ถูกๆนะครับ สามพันเจ็ดร้อย นะครับ ผ่อนแค่ สามพันเจ็ดร้อย บาท นะครับ มีอีซูซุมีโตโยต้านะครับ ตอนนี้รถคอกของเรา รายละเอียดจะเป็นยังไง จะถูกใจแค่ไหน ติดตามไปกับส้มแบ้เลยนะครับผมคันแรกของเรานะครับเป็น Isuzu D-Max นะ D-Max สีขาวคันนี้ตอนนี้เรามี D-Max รถคอกอยู่สามคันนะครับ มีรถคอกอยู่สามคัน มี D-Max สีขาวคันนี้คันหนึ่ง สีน้ำเงินอ่าสีนี้มีอยู่สองคันนะครับ จอดอยู่ด้านหลังอีกคันหนึ่งกำลังใส่คอกให้อยู่นะครับ D-Max คันนี้นะครับสีอ่าสีน้ำเงิน มีอยู่สองคัน สีขาวมีคันหนึ่งคันนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบสาม นะคันนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบสาม นะครับ D-Max นะครับ อ่าเครื่อง สองจุดห้า นะครับ คันนี้นะครับเปิดราคาอยู่ที่ อ่า สองแสนสามหมื่น นะครับ สองแสนสามหมื่น บาท สองแสนสามหมื่น บาทเด้อนะครับ ดาว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ดาว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับเครดิตดีดาว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนเดือนละ สี่พันห้าร้อย นะครับ สี่พันห้าร้อยแปดสิบสี่ งวดสำหรับท่านใดที่เครดิตดีดาว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนเดือนละ สี่พันห้าร้อย ท่านใดที่เครดิตไม่ดีนะครับต้องดาวเยอะหน่อยดาว เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ดาว เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท แต่ผ่อนเดือนละ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง งวดนะครับสีขาวคันนี้เราเสริมแหนบใส่คอกสูงกระทะผ่าให้เรียบร้อยเลยนะครับคันนี้ปี สองพันสิบสาม เปิดราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่น บาทนะครับ นะครับ สองแสนสามหมื่น บาทนะครับกระจกมือหมุนนะครับฝนก็เริ่มมาแล้วนะครับ นะครับ ส่วน D-Max คันนี้นะครับเปิดราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเด้อนะครับเครื่อง สองจุดห้า นะครับนี่นะครับสีน้ำเงินคันนี้นะครับจดทะเบียนปี สองพันสิบสาม เหมือนกัน จดทะเบียนปี สองพันสิบสาม เหมือนกันนะครับคันนี้ดาวเครดิตดีดาว สี่หมื่นห้าพัน ผ่อนเดือนละ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับ สี่พันเจ็ดร้อย บาท เจ็ดสิบสอง งวดนะครับหรือท่านใดที่เครดิตไม่ดี ดาว แปดหมื่นเจ็ดพัน บาทผ่อนเดือนละ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง งวดได้สีน้ำเงินคันนี้นะครับนี่ ใส่คอกสูงเสริมแหนบกระทะผ่าให้เรียบร้อยเลยเปิดราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท สองแสนสามหมื่น ถ้วนนะครับคันนี้ แล้วก็จะมีรีโวอยู่สองคัน นะครับรีโวใส่คอกสูงเสริมแหนบให้เรียบร้อยคันนี้เครื่อง สองจุดแปด ปี สองพันสิบหก สีขาวคันนี้นะนะครับ อ่าปี สองพันสิบหก เป็นเครื่อง สองจุดแปด นะครับ อ่าป้ายทะเบียน ยังไม่ได้ย้ายมาสกลนครยังเป็นป้ายกรุงเทพอยู่เลย เครื่อง สองจุดแปด เปิดราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทคลิปเต็มผมทำคลิปอ่าลงใน YouTube แล้วล่ะเข้าไปดูได้นะครับ อ่าหรือใครที่ยังดูไม่ทันผมจะรีวิวอีกรอบหนึ่งรีวิวอีกรอบหนึ่งทุกคันเลยนะครับทั้ง ห้าหก คันอยู่ตรงนี้รีวิวอีกรอบหนึ่ง คลิปนี้เอามา ให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูคร่าวๆกันก่อน รีโวเครื่อง สองจุดแปด คันนี้ปี สองพันสิบหก เปิดราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เครื่องดีเกดีนะครับเครื่องดีเกดี คันนี้นะครับ อ่า ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ หกพันสี่ร้อย นะครับ หกพันสี่ร้อย นะครับคอกสูงเสริมแหนบกระทะผ่าให้เรียบร้อยเลย นะครับกระจกไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้าสวยงาม นะครับด้านในสวยงามหรูหราอลังการ นะ กระจกไฟฟ้าสวยๆเลยนะครับคอกสูงรถเดิมๆบางๆเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับใครสนใจอยากจะดูรถคันไหน อ่าเดี๋ยวผมจะ รีวิวอีกรอบนึง นะครับสงสัยยังไงโทรเข้ามาสอบถามกันได้ เครื่อง สองจุดแปด นะครับปี สองพันสิบหก นะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นะ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทรีโว เครื่อง สองจุดแปด สำหรับท่านใดที่อยากจะได้เครื่อง สองจุดสี่ ก็มี เรามีคันหนึ่งนะครับรีโวคันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะ คันนี้จะได้ปีใหม่หน่อย เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า เครื่อง สองจุดสี่ เจ สีขาวคันนี้คอกสูงเสริมแหนบให้เรียบร้อยเลย นะครับเปิดราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาท สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเด้อฟรีดาวน์เหมือนกัน ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ หกพันสี่ร้อย เอ้ย หกพันหกร้อย นะครับคันนี้ หกพันหกร้อยแปดสิบสี่ งวดฟรีดาวน์ นะครับคอกสูงเสริมแหนบกระทะผ่ารถสวยสีเดิมจากโรงงาน นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า ได้เครื่อง สองจุดสี่ เจ ราคาอยู่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเด้อ นะครับ ใส่คอกสูงเสริมแหนบกระทะผ่าให้เรียบร้อยเลยนะครับใส่ได้บรรทุกหนักได้สบาย บรรทุกทุเรียนบรรทุกอะไรของลงตลาด นะครับสบายเลย นี่นะครับนี่ นะครับ ปี สองพันสิบเก้า เครื่อง สองจุดสี่ นะครับ กระจกไฟฟ้า รถเดิมนะครับคลิปนี้เอ่อคันนี้ผมก็รีวิว อ่าไปแล้วนะครับใครที่ดูไม่ทันก็เข้าไปดูใหม่หรือจะรีวิวอีกรอบนึง ให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูนะครับนี่ สวยๆคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเป็น Toyota Hilux Vigo นะ Vigo Champ คันนี้ไม่มีอินเตอร์คูลเลอร์นะครับไม่มี จมูกให้ แต่ใส่คอกแล้วคันนี้เลขไมล์แค่ หกหมื่น กิโลนะ เลขไมล์แค่ หกหมื่น กิโลนะครับ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่า สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเครดิตดีนะครับดาว หกหมื่นนะครับเครดิตดีดาวหกหมื่นผ่อนเดือนละ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ งวดนะครับ ดาวหกหมื่นผ่อนเดือนละ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ งวด ท่านใดที่ไม่มีประวัติเครดิตเลยต้องดาวเยอะหน่อยดาว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท ดาว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทแต่ว่าผ่อนถูกเด้อผ่อนแค่ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง งวดนะครับ อ่า สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง งวด ป้ายทะเบียนได้มาแล้วนะครับนี่ผอพึ่งกอไก่เก้าห้ ห้า เก้าสี่ นะครับ แต่เรายังไม่มีขอบมันก็เลยไปไว้หน้ารถก่อน ได้ป้ายมาแล้วเปลี่ยนเป็นป้ายสกล รถบ้านเดิมๆเลขไมล์แค่ หกหมื่น กิโล นะครับ เจ้าของเดิมซื้อมาจอดไม่ได้ซื้อมาขี่นะครับ จอดไว้นานก็ไม่มีใครขี่ก็เลยขายออกนะครับ เราก็ไปซื้อมาแล้วก็ใส่คอก มันเป็นรถบ้านนะครับ ไม่ใช่รถคอกมาแต่ มาแต่แรกนะ เราเพิ่งมาใส่คอกให้นะพี่น้องเอ๋ยนะครับ อ่าสองแสนสี่หมื่นห้าพันบาท เครดิตดีนะครับ ผ่อนเดือนละ สี่พันหนึ่งร้อย ดาวหกหมื่นเครดิตไม่ดีดาวเยอะหน่อยดาวหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับ อ่าผ่อนเดือนละ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง งวด กระจกมือหมุน ด้านในสวยงามนะครับนี่ใช้งานน้อยมากๆเลย เลขไมล์แท้นะครับ วิ่งแค่หกหมื่นกว่ากิโล นะผมจะรีวิวอีกรอบหนึ่งเอาเต็มๆเลย ส่งให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดู คอกสูงเสริมแหนบกระทะผ่าเรียบร้อยเลยนะครับ วีโก้แชมป์คันนี้เครื่อง สองจุดห้า นะครับ สองจุดห้า เจ นี่นะครับ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท เรามีรถคอกอยู่ตอนนี้นะครับหกคันนะครับ มีวีโก้แชมป์หนึ่งคัน รีโวสองคัน แล้วก็ ดีแม็ก All New อยู่สามคันนะครับ รถคอกอยู่หกคัน ท่านใดที่อยากจะได้รถคอก อ่ารุ่นไหนก็ทักเข้ามาได้เดี๋ยวส้มแบ้จะอ่ารีวิวทุกให้ทุกท่านได้ดูอีกรอบนึง คลิปนี้ก็แบบเร็วๆหน่อยเพราะฝนมาแล้วนู่นเลยมืดมาแล้วนะครับ ฝนตกแล้วนะครับอ่ามีรถคอกอยู่หลายคันเลย เบอร์โทรอยู่ด้านล่างเด้อนะครับ ใครที่สนใจยังไงก็ทักเข้ามาได้ นะครับ โทรเข้ามาสอบถามส้มแบ้ได้เลยสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจรถคอกนะครับ ก็ทักเข้ามาได้เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับ สนใจคันไหน ราคายังไงอยากดาวเท่าไหร่ เอกสารในการออกเป็นยังไงนะครับ ออกง่ายๆนะครับส้มแบ้ออกรถง่ายมากๆเลยนะครับเนาะฝนตกแล้วนะครับ อ่ารีบหน่อยรีบหน่อยนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าจะพาไปดูรถอะไรยี่ห้ออะไรก็ฝากกดติดตามไว้เผื่อจะได้ไม่พลาดเนาะสงสัยอะไรก็โทรเข้ามากันได้เนาะคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ